ทิชาชี้แจงไปหมดแล้ว เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรขุดคุยเรื่องให้ทหารรับส่งสนามบิน นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรระบุว่านายณัชชาให้ทหารรับส่งสนามบินทั้งที่พรรคก้าวไกลนั้นมีนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารว่าเรื่องนี้ผ่านมาหลายวันแล้วและได้ชี้แจงไปแล้วว่าไม่เป็นความจริงส่วนประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรก็รับคำติชมแต่ตัวเองต่อสู้เรื่องนี้มาโดยตลอดไม่มีแน่นอนเรื่องทหารรับใช้อะไรต่างๆเพราะว่าตนเองก็เป็นอดีตทหารเกณฑ์เป็นอดีตพลทหารรับใช้มาก่อน นายณัชชากล่าวต่อไปว่าตัวเองนั้นรู้ดีว่าสิ่งที่โดนมาเป็นอย่างไรวันนี้เราเข้ามาเป็นสสไม่ใช่ว่าเราจะไปใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการสั่งการและที่สำคัญการเดินทางครั้งนั้นเป็นการเดินทางในการส่วนตัวและเยี่ยมศูนย์ผู้สูงอายุไม่มีภารกิจใดเกี่ยวข้องกับทหารเลยฉะนั้นภาพที่ออกไปเป็นเพื่อนของผู้ช่วยของตนเองซึ่งตัวเองก็ได้มีการชี้แจงไปหมดแล้ว